ในกรณีที่หน้าแรกของ Android ของเรามี icon อยู่เยอะมาก เราสามารถจัดรวมให้เป็นกลุ่มเดียวกันได้ เพื่อที่จะลด ปริมาณของ icon ที่อยู่บนหน้าจอ ตามตัวอย่างผมจะทดลองรวมกลุ่มของ icon ให้เป็น 2 กลุ่ม ซึ่งจะมีส่วนของเกมและส่วนของโปรแกรมอ่านหนังสือ วิธีรวม icon คือ ให้แตะค้างไว้ที่ icon ที่ต้องการรวม จากนั้นลากไป ทับไว้ที่ icon อีกอันหนึ่ง icon จะถูกรวมเข้าเป็นกลุ่มเดียวกัน ซึ่งจะใช้พื้นที่ในการจัดเก็บน้อยลง ในกรณีที่ต้องการเรียกก็ให้แตะ ลงไปที่กลุ่มของ icon แล้ว icon สำหรับเรียกโปรแกรมต่างๆ ก็จะแสดงขึ้นมา จะเห็นว่าเราก็จะประหยัดพื้นที่บนหน้าจอลงไปได้ และสามารถทำให้ icon รวมเป็นกลุ่มเดียวกันได้ ในกรณีที่ต้องการดึงออกมาก็ ให้แตะเพื่อให้ icon ทั้งหมดแสดงขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วแตะค้างไว้ แล้วก็ลากออกมา ครับ การรวมกลุ่มของ icon ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณครับ